Dengar nih lagu. Masih sayang jongana.
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ผมเบนซ์เวฟร้อยเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรถใหม่ของผม นี่ เป็น ร้อยสิบ แอล อี ดี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็คือเป็นตัวเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้มีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิว รีวิวรถ ตัวรถก่อนนะครับผม ตัวรถ ตัวรถ เอ่อ เองก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเปรียบเทียบกับ แอล อี ดี ตัว ตัว ตัวเก่ากว่านี้นะครับผม โอเค อย่างที่เราเห็นชัดๆเลยภายนอกก็คือมีเครื่องนะครับผม หนึ่งเครื่องละ แน่นอนที่ผมดูมานะครับผม มีเครื่อง เครื่องแน่นอน สอง ท่อ ท่อตัวเก่าผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน ผมไม่เคย ผมไม่เคยไปดูตัวเก่าใกล้ๆเลย แต่ผมคิดว่าตัวเก่าอ่ะ ท่อน่าจะไม่ใช่แบบนี้นะผม อันนี้มันจะมีเหมือนแบบ เหมือนอารมณ์ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็เหมือนพวกแคทอย่างเงี้ยครับผม และพักเท้าตรงนี้ทรงเหมือนนะผม แต่ว่ารูนี้ รู รู รูของตัวใหม่นี้เล็กกว่า นี่นะผมเล็กกว่า โช้คนี่ยาวน่าจะยาวเท่ากันนะครับ แต่ว่าตรงขาตรงนี้สั้นกว่า มันเลยดูว่าสปริงยาว แต่สปริงเล็กกว่า สปริง สปริงเล็กกว่านะผม แต่แกนน่าจะเท่าเดิมนะผม ท่อปลายท่อน่าจะเหมือนเดิมนะผม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป โครงรถก็จะมีตรงนี้นะผมที่ไม่เหมือนตัวใหม่เหมือนจะเป็นโครงเสริมออกมาตรงนี้ และชิ้นดำนี้จะไม่เหมือนนะผม ชิ้นดำนี้ใส่กันไม่ได้นะผม ใส่กับ แอล อี ดี ตัวเก่าไม่ได้นะ นี่ชิ้นนี้ เพราะว่าอันนี้ชิ้นนี้เหมือนจะบางกว่า เหมือน เหมือนจะบางกว่า มั้งผมไม่แน่ใจนะผม แล้วก็ไฟท้ายไฟหน้าเหมือนเดิมนะผม แล้วก็มีอะไรอีกที่ไม่เหมือนเดิม อ่าเรือนไม้เลยเรือนไม้แน่นอนนะผมเรือนไม้ตัวเก่ามันจะออกสีฟ้าๆนะผม อันนี้มันจะออกขาวๆ แล้วตัวเก่าจะมีไฟ จะมี เอ่อ ไฟบอกตรงนี้ตรงนี้นะผม แต่พอมาเป็นตัวใหม่ปุ๊บ ฝุ่นเยอะนะผมบ้านติดถนน <laughs> พอเป็นตัวใหม่ปุ๊บ ไม่มี ไม่มีไฟบอกเกียร์แล้ว ไฟบอกเกียร์จะอยู่นี่นะผม ก็แล้วผมเป็นตัว ตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกตัวกลางแล้วกัน ตัวกลางสตาร์ทมือนะผม ถ้าตัวท็อปก็จะเป็น ถ้าตัวสูงก็จะเป็นตัวล้อแม็ก อันนี้ผมตัวกลางสตาร์ทมือนะผม นี่สตาร์ทมือ ก็เดี๋ยวเราดูหน้าไมค์กันนะฮะ นี่เป็นดิจิตอลเหมือนร้อยห้าเลย เหมือนร้อยห้าบังลมเลยนะผม นี่นะครับ เวลาใส่เกียร์ก็เกียร์ก็จะขึ้นตำแหน่งนี้นะผม อ้าว เดี๋ยวล้อไม่หมุน โอ้ หมุนล้อก่อนนะฮะ อ่า เกียร์หนึ่ง สอง สาม เอา เอาเกียร์ไม่เข้า สี่นะผม แล้วกลับมาว่างนะฮะ พวกอย่างอื่นก็เหมือนกันนะผม ก็ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่ที่แตกต่างอีกที่นึงก็คือไม่มีสายไม้ละนะครับผม อ่าแล้วดูใต้เบาะเดี๋ยวมาดูใต้เบาะถังน้ำมันนี่ปิดกุญแจกับรถใหม่ๆเลยนะผมเนี่ยวิ่งได้สองวันยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับผม ถังน้ำมันนี่ที่ต่างเลยคือถังน้ำมันต่างแน่นะผม ถังน้ำมันใหญ่กว่าเดิมของเก่านี่ สามจุดเจ็ด ลิตร ตัวใหม่นี่ ห้า ลิตรนะครับผม ห้า ลิตร ยูบ็อกนี่ลึกมากผมบอกเลย ดูดิลึกมาก แบตอยู่ข้างในนี้นะผมอยู่อยู่อยู่ต้องเปิดน็อตสามตัวมันจะดึงออกมาอย่างเงี้ยครับ ยูบ็อกลึกมากนะครับผม ลึกแบบดูดิ เกือบซอกอะยูบ็อกกว้างกว่าเดิม เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่ากว้างกว่าเดิมเสียต้องใช้คำว่า เพิ่มขึ้นจากเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามสิบ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละผมอ่านมาอยู่นะผมแต่ถังน้ำมันแน่ๆแหละ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะนะผมจาก สามจุดเจ็ด ลิตร เป็น ห้า ลิตรถ้วนนะครับผม ผมชอบฝาถังน้ำมันเวลาเปิดมากเลย นะ มีเสียงแก๊บก๊อบแก๊บเลย นี่นะครับผม น้ำมันก็ใช้ เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่ นะครับผม แล้วก็อะไรอีกเอออ่าที่ต่างก็มีสติกเกอร์นะผม สติกเกอร์จะจะจะไม่เหมือนเดิมนะผม ถ้าเป็นตัวท็อป ถ้าเป็นตัวล้อแม็กสีมันจะเป็นสีเดียวหมดนะผม อันนี้ถามว่าทำไมผมเลือกสีแดง ผมชอบสีแดงนะผม เดี๋ยวลองมาดูกัน รอดูได้ว่าผมจะแต่งแบบไหนนะ ใครสนใจอยากสปอนเซอร์อะไรชิ้นไหนได้หมดนะครับผม รับหมดนะครับผม รับทุกรุ่น ทุกยี่ห้อนะครับผม แล้วก็จะมีไขควงนี่ เบาะนี่ผมไม่เหมือนเดิมนะผมว่า เพราะว่าตัวตัวปิดปั๊มติ๊กนี่ไม่เหมือนเดิม เบาะน่าจะไม่เหมือนเดิมนะผม ภายในนะ แต่ข้างนอกน่าจะเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวผมมาอ่านสเปคเครื่องคร่าวๆให้ฟัง ตัวนี้เป็นลูกสูบขนาด เอ่มเอาไปไหนล่ะ อ่าเดี๋ยวนะครับ เอาหายไปแล้ว อ๋อ ตัวนี้เป็นลูกสูบขนาด สี่สิบเจ็ด มิล ชัก หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับผม ตัวเก่าเป็นตัว แอล อี ดี ตัวเก่าเป็น ห้าสิบ มิล ชัก ห้าสิบห้าจุดหก ก็เทียบก็เท่ากับว่าตัวนี้ลูกสูบเล็กกว่า สาม มิลนะครับผม แต่ช่วงชักยาวกว่า เจ็ดจุดห้า มิล กำลังอัดรุ่นเก่า เก้าจุดสาม ส่วนหนึ่ง เก้าจุดสาม ส่วนหนึ่ง อันนี้ สิบจุดศูนย์ ส่วนหนึ่งนะครับผม ตัวเก่าแรงม้าอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง ไม่ใช่ แปดจุดเก้าหนึ่ง แรงม้านะครับผมที่ เจ็ดพัน รอบนะครับผม แรงบิด แปดจุดเจ็ดหก นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับผม ขับได้ ห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ตัวใหม่แรงม้า เก้า แรงม้านะผมที่รอบ เจ็ดพันห้าร้อย รอบเท่าตัวเก่านะผม แต่แรงบิดเพิ่มขึ้นมาเยอะนะผม เพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบเกือบหกตัวนะผม เกือบ ศูนย์จุดหก นะผม แรงบิดตัวใหม่ เก้าจุดสาม นิวตันเมตร ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที รอบมาไว เอ่อ แรงบิดมาไวกว่านะผม ผมลองขี่แล้ว ต้นเนี่ยคล้ายๆกันนะผมแต่ตอนกลางๆปลายๆเนี่ยคันตัวนี้ ตัวนี้จะจะปูดปาดกว่านะผมช่วงกลาง จะปูดปาดกว่าแล้วตัวนี้ขี่ได้น้ำมันลิตรนึงขี่ได้ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรนะผมเกือบเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเลยมากกว่าตัวเก่า สิบกิโลได้ ก็เดี๋ยวถามว่าผมจะแต่งอะไรอีกผมทำรถแน่นอนผมทำแน่นอนครับผมผมแต่งแน่นอน แต่สเต็ปเครื่องตอนนี้ยังไม่รู้เพราะยังไม่มีคนทำนะผม เดี๋ยวผมขอ run-in ก่อนนะผมผมขอ run-in ให้ได้สักพันโลก่อนนะผม ผมขอสักพันโลเดี๋ยวผมจะไป เล่น top speed ให้ดูนะผมว่าได้เท่าไหร่ นะครับผมก็ ฝน พายุมันเข้าอ่ะวันสองวันนี้พายุมันเข้าเมื่อเมื่อเช้าฝนก็ตกนะครับยังเปียกๆอยู่เลย เมื่อเช้าฝนมันตกนะผมก็เลยไม่ได้ขี่เลยรถ ก็ประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิม หน้าตาคล้ายๆเดิมนะผมต่างที่ ต่างข้างหลังนิดนึงต่างโครงนิดนึงนะผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมมารีวิวรถใหม่ให้ดูเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาตัวเก่ากับตัวใหม่ มาจอดเทียบกันเลยและรีวิวให้ดูทีละอย่างเลยนะผมว่ามันเป็นยังไง พอจอดเทียบกันเสร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิป top speed แล้วก็ทำคลิปว่าเกียร์แต่ละเกียร์วิ่งได้เท่าไหร่นะผม ในในสเต็ปรถเดิมนะแล้วเดี๋ยวผมจะไป พอหลังจากคลิป top speed เสร็จผมจะไปทำคลิป วิ่งกับ วิ่งกับ เอ่อ แอล อี ดี ตัวเก่านะผม เดิมๆวิ่งใส่กันเลยว่าเป็นยังไงนะผมว่าจะ สู้ได้ไหมอะไรได้ไหมนะผม โอเคผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม เดี๋ยวรอติดตามชมว่าผมจะทำอะไรคลิปนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย